มีปัญหากับคนทำงานวันแรกเหรอฮะมีปัญหานักกันเลยเนี่ยฮะ
ไม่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 ผมแค่ไม่เอาถั่ว
ไม่ไม่ไม่อยู่ได้ก็กูจะให้มากินถั่วโรงพยาบาลอยู่แค่นี้เองไม่กินเผ็ดอย่างนั้นนะโอ้ปวดหัวพวกรือตกหลุมรักกันที่ไหนวะเนี่ยฮะ
เออเทศกาลอาหารนะคะ
เทศกาลอาหารโอ้โหมึงเป็นเทศกาลที่แบบส้นตีนมากเนี่ยมีแต่มันฝรั่งสวัสดีครับหลังแชร์และหลังสาวพง Uncle Roger หรือแปะโรเจอร์นั่นเองนะครับผมวันนี้มาลองทำอาหารที่ร้านเพื่อนชื่อร้านเมยเมยนะเพราะว่าผมกำลังจะหมดดากแล้วนะครับผมก็ต้องมาทำคลิปเพื่อหางานทำนั่นแหละจะได้มีเงินซื้อผงชูรสเอาละหลานชายหลานสาวนี่คือร้านอาหารที่ผมต้องมาทำงานดูสภาพมัน ทำไมเขาพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าร้านอาหารได้ยังไงว่ามันมันไม่มีทั้งโต๊ะประตูอ่าเก้าอี้ก็มีแค่ตัวเดียวเนี่ยร้านอาหารบ้าอะไรแถมประตูเหล็กบ้านี่ก็เปิดไปหมดเหมือนร้านไม่กำลังจะปิดกำลังจะเจ๊งไงงั้นและนี่คือเพื่อนผมชื่อลิส เป็นไงเป็นเจ้าของด้วยไอ้ร้านอาหารเนี่ยเอาละลือช่วยบอกหลานอ้วนหน่อยว่าร้านนี่คือร้านอาหารอะไร
ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เป็นต้นแบบจากคาเฟ่สิงคโปร์ค่ะ เป็นร้านอาหารที่มีพวกข้าวมันไก่สิงคโปร์ มีข้าวหน้าต่างๆ ข้าวซีลาบ้าหน้าถั่วก็มีค่ะ
สิงคโปร์เหรอแต่ผมคิดว่าอาหารมาเลเซียดีกว่าอีกนะบางทีของดีเกินไปก็ไม่ได้ดีเสมอ
ร้านกูจะเจ๊งไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> อร่อยแน่นอนค่ะ
อาหารอร่อยหรือเปล่าเจ๊ไหนพูดดิ ใส่ผงชูรสหรือเปล่าร้านเลือ
มันอร่อยแน่นอนนะ
ใส่ไม่ใส่
โอ้ ไม่ค่ะ ไม่แน่นอน
อ่าเรียบร้อยร้านมึงเจ๊งละอืมสะอาดสะเอี่ยมอ่องเฮ้ยเครื่องปรุงเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีผงชูรสเนี่ยนะโอ้โห เต่งตึงนุ่มชุ่มฉ่ำไม่เหมือนเมียเก่าผมเลยโคตรเหี่ยวในนามของแปะโลเจอร์นะอ้วนไม่ชอบเตาไฟฟ้านี่เลยอ่ะไอ้ไฟอยู่ไหนอ่ะไฟจริงๆอ่ะฮะลืมไปไว้ไว้ที่ไหนอ่ะ
นี่คือเตาอย่างดีนะโรเจอร์
ฟังเสียงมึงแล้วกูแสบดากจริงถึงมันจะดีแต่มันไม่มีไฟเนี่ยนะฮะกินกระทะอยู่ไหนอ่ะคือเป็นร้านอาหารเอเชียแต่ไม่มีผงชูรสแถมไม่มีเตาไฟด้วยโอ้ย
คนที่นี่เขาไม่ชอบผงชูรสนะฉันก็ไม่ใส่อ่ะ
ไม่เอาผงชูรสมึงกาดาวมิชลิงเลยล่ะ
ฉันจะเอาฉันอยากได้เพราะฉันอร่อย
เอาละบอสครับวันนี้ลือใจว่าทำอะไรบ้างไอเวน
บอกตามตรงนะโรเจอร์ฉันไม่ค่อยไว้ใจคุณให้อยู่ใกล้ไก่เท่าไหร่อ่ะฉันให้คุณบริการลูกค้าแทนแล้วกันนะ
อื มโอเคงานนั้นผมว่าผมทำได้ดีเลยล่ะ
ฮัลโหลสวัสดีพวก
ง่ายหวัดดีไอ้ลังเอาอะไรเพื่อน่
เอ อฉันต้องการนาซิลามะแต่ไม่เอาถั่ว
จัดมาเลยยายเสีย นาซีลามาแต่ไม่เอาถั่ว ทำไมมึงไม่ใส่ถั่วมันอร่อยที่สุดในนั้นเลยนะเพื่อนไอ้ข้าวหน้าถั่วเนี่ย
เออผมแพ้ถั่วนะ
อะไรวะมึงแพ้ถั่วทำไมอ่อนแอจังวะไอ้จิบหาย
<laughs>
ตู้ชายตัวอย่างใหญ่
เออ
กลัวถั่วเม็ดเล็กๆเนี่ยนะไอ้ยา โตมาในเอเชียนะอ้วบอกเลยนะกลัวแผ่นดินไหวเอ่ยกลัวน้ำท่วมแต่ไม่เคยกลัวถั่วถั่วเม็ดกระจิ๋วหลิวจะเลี้ยงดูครอบครัวยังไงเนี่ยกลัวถั่วเม็ดเล็กๆแค่เนี้ยฮะ
ไม่วะ
เห็นถั่วจะกรี๊ดไหมเนี่ยฮะแม่จ๋าผมกลัวถั่ว
เออ เออคุณทำงานที่นี่เหรอเนี่ย
ร้านซ่อมจานดาวเทียมมั้งไอ้ชิบหายก็อยู่นี่แหละวันแรกทำไม มีปัญหากับคนทำงานวันแรกเหรอฮะมีปัญหานักกันเลยเนี่ยฮะ
ไม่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 ผมแค่ไม่เอาถั่ว
ไม่ไม่ไม่อยู่ได้ก็กูจะให้มันกินถั่วโรงพยาบาลอยู่แค่นี้เอง
สวัสดีค่ะมีอาหารมังสวิรัติไหมคะ
อะไรหรือพูดอะไรฮะมังสวิรัติอะไร
อาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่มีเนื้อสัตว์อย่างนั้นเหรอไม่มีเนื้อสัตว์งั้นชีวิตคุณก็กินแค่ผักกันสิทำไมไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตเลยอ่ะเชิญออกไปไปเลยไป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 ร้านอาหารฝั่งนู้นไปไปกินสลัดของคุณที่นั่นซะทำไมต้องเป็นมังสวิรัติด้วยอ่ะคนที่เป็นเนี่ยไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตเอาซะเลยนะบอกเลยอ่ะแล้วอยากจะไปกินผักสลัดโอ้โหเหลือจะเชื่อมะเขือเผาชีวิตแม่งเศร้าเหมือนคนเด้ากับหมอนข้างอาโหลเจ๊สวัสดีครับมีอะไรให้รับใช้
ข้าวมันไก่หนึ่งชุดค่ะ
โอเคข้าวมันไก่หนึ่งที่ได้รับคนปกติหนึ่ง อี เอ ละอืมโอเคผมขอเวลาสิบนาทีทำอาหารให้คุณนะคุณมาจากไหนเนี่ย
ฮ่องกง
อ๋อ เสียงมันคนที่แล้วเลยไอ้เหี้ยคนภาคคนเดียวอ่าโอเคคนฮ่องกงละผมพอรู้ภาษาจีนกวางตุ้งนิดหน่อยนะโกสั้นลิงหลุยคุณนี่สวยจริงๆสมลืมเอาละตอนนี้ไก่จะเสร็จแล้วครับเออคุณต้องการของเคียงไม่เช่นไหนพวกกระเทียมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ โอเคได้เลยค่ะเอากระเทียม
โอ้โหลูกค้าแสนประเสริฐเปิดเข้าที่หน้าโอ้โหผมบอกเลยกระแทกที่หน้าโอ้ยผมชอบคุณจริงๆชอบเงินคุณด้วยแล้วเลือกเอาเครื่องดื่มไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาอย่างเราโอ้ยแต่มันไม่สั่งนะเครื่องดื่มคุณก็เป็น perfect ลูกค้าของผมเลยนะเนี่ยคุณหิวข้าวแล้วข้าวติดคอทำไงอะฮะไอ้สามีต่อยท้องเออที่ทำเหมือนในหนังอะต่อยแล้วข้าวกระเด็นเออออกมา
ก็ได้ถ้าเกิดคุณให้ฉันฟรีๆนะฉันเอา
อะไรนะเจ๊ไม่ไม่ไม่อย่าพูดอย่างนี้กับผมไม่ไม่ไม่เรื่องฟรีไม่ได้เลยนะมันไม่มีของฟรีในโลกเจ๊ไปไปไปไหนก็ไปเจ๊อย่าลืมไปรีวิวใน Google ให้ด้วยนะแล้วบอกว่าว่าหล่อหำใหญ่ด้วยถ้าไม่รีวิวเราจะตามถึงบ้านเลย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย อะไรวะนี่เฮ้ยโทษทีครับสวัสดีครับเอาละสุภาพสตรีที่มีมณีอยู่ที่คอคุณต้องการอะไรเอ่ย
เออสวัสดีค่ะ เออฉันต้องการข้าวมันไก่ได้ไหมคะข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์เสียงแม่งเริ่มตอแหลขึ้นเรื่อยๆเอาละโอเคไม่มีปัญหาข้าวมันไก่เออขอโทษนะครับแป๊บหนึ่งนะ
เออข้าวฉันล่ะ
เออแป๊บหนึ่งอ่าฮัลโหลว่าไง
เอาข้าวข้าวกูเฮ้ย
เฮ้ย
ไปข้าวกู
ว่าไงเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งดิคุณผู้หญิงอ่าวันนี้โทนี่เป็นไงบ้างโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อน
ข้าวข้าวกูเฮ้ย
อ่ะตอนนี้ว่าคุณไม่มีปัญหา
เฮ้ย
สบายเบือเสดอโบเพื่อนอะไรนะลือเออไม่เป็นไรคุยได้ลูกค้าแค่คงเดียวเว้ยเธอรอได้อยู่แล้วหายห่วงไหนเรามาซิว่าเจออะไรมาถึงได้โทรมานะแป๊บหนึ่งครูผู้หญิง
เฮ้ย โอ้โห ดูมึง ฮัลโหลฮัลโหลเจ๊
โรเจอร์
แป๊บหนึ่งดี
โรเจอร์วางสายก่อนได้มีลูกค้าอยู่นะโรเจอร์วางเดี๋ยวนี้
เอออะไร ทำไมอ่ะ ก็คุยกับเพื่อนฝูงก็ไม่ได้เจอกันนางโทรมาจากจริงเลยเนี่ยอะไรวะบอกเลยว่ามิตรภาพสำคัญกว่างานเยอะนะคุณผู้ชมต้องรักษาไว้ให้ดียิ่งชีพนะงานหาใหม่ได้ว่าไม่สนลือหรอกนะสวัสดีครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิง
สวัสดี เออมีข้าวมันไก่ไหมฮะ
มีนาฬิกาเบนเทนมักจะผายกันนี่ร้านข้าวมันไก่
เออ แต่ไม่เผ็ดนะเข้าใจไหม
ฮะ ไม่เผ็ด
ใช่
ทำไมวะโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวก
ไง ร้านข้าวมันไก่แต่คุณไม่กินเผ็ดรสชาติของซอสข้าวมันไก่ละ มันพวกคุณใส่พริกไทยใส่เกลือในเนื้อแทบจะทุกอย่างโคตรจะไม่มีรสชาติแต่วันนี้คุณมากินข้าวมันไก่แต่เสือกไม่เอาน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่มันเผ็ดเนี่ยนะคุณคุณคุณคิดอะไรอยู่
เออมาทำต่อมทำซินผมเจ็บนะ
เสียงมึงจะหล่อไปไหนเนี่ย
ใช
ทำไมคุณไม่ตัดมันออกล่ะครับคุณผู้ชายคุณยังคบกันอยู่ได้ยังไงนะไอ้กับเอเวนเนี่ยพวกเรือตกหลุมรักกันที่ไหนวะเนี่ย
่
เอ่อเทศกาลอาหารนะคะ
ฮะ เทศกาลอาหารโอ้โหมึงเป็นเทศกาลที่แบบส้นตีนมากเนี่ยมีแต่มันฝรั่งวันนี้แม่งไม่มีใครถูกใจอ้วสักคนเลยไม่คิดว่าคุณจะชอบข้าวมันไก่นะไม่น่าหรอก
ผมกำลังปรับตัวเพื่อมันอยู่นะ
อ๋อเหรอโอเค let's go เดี๋ยวจัดให้เลยพี่เบิ้มอืมแล้วคุณผู้หญิงล่ะครับ
เอาค่ะฉันก็เอาด้วยเหมือนกันนะเอาเพิ่มเครื่องเทศด้วย
โอเคเพิ่มเครื่องเทศเนาะ จัดไปเพิ่มเครื่องเทศด้วยโอ้โหเนี่ยนะคุณผู้หญิงที่ดีเด่นที่สุดนะไม่น่ามีผัวอย่างนี้ข้าวมันไก่สำหรับไอ้กระจอกและคุณผู้หญิงที่ดีเลิศประเสริฐศรีเอาละครับจัดไปครับผม
โอ้โหมันน่ากินมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออผมหยิบตะเกียบให้นะครับอ่านี่ใช้กันเป็นใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ่าพอเป็นอยู่
เอาเลยแกะเลยมาดูวัฒนธรรมของพวกผมกันบ้างนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้คีบเป็นนี่วะ
อืมอืมโอ้อืมโอ้เออ โอ้
อ้าวมองหน้า
นี่มันเผ็ดเนี่ย
อืมลือโดนอ้ววางยาแล้วล่ะอืมใช่แล้วมันเผ็ด้แต่ว่ามันอร่อยใช่ไหมล่ะคุณผู้หญิงดูสิหน้าเขาดูอร่อยใช่ไหม
โอ ย เอออื้อหือขึ้นตา
คนขาวโอโม่นี่แม่งแพ้ไปซะทุกอย่างจริงนะ
โอ้ย โอ้โห
ไปรีวิวใน Google ให้ด้วยนะ
แม่งไอ
ไปเลยกัปตันอย่าลืมรีวิวให้ด้วย
โอ้ย แปะเวยเลย
อะไรนะพูดอะไรนะมึงกลับมานี่ดิเฮ้ย
ไอชิบหาย
เอาละแปะโรเจอร์ทำงานวันนี้เหนื่อยมากๆเลยครับคุณผู้ชมทุกท่านเหนื่อยเหนื่อยผมคิดว่าทำกันได้ดีมากเลยนะวันนี้นะคุณคิดว่าไงอ่ะอืมลิส
กูอารมณ์แทบจับเลย
อืม
แต่กูขอพูดธรรมดานะกูเจ็บคอละเธอไปด่าลูกค้าที่แพ้ถั่วด้วย
บ้านะผมทำอะไรที่โหดร้ายเดี๋ยวเราผมแค่แนะนำถ้ามันไม่อ่อนแอมันก็ไปโดนผมด่าหรอก
ก็ฉันไม่ได้อยากให้ใครตายที่ร้านฉันนี่ฮะ
อ๋อก็โอเคเข้าใจได้
อืม แล้วก็เอ่อคุณตะโกนบอกให้ลูกค้าไปรีวิวใน Google ด้วยมันไม่ควรทำนะ
ก็รีวิวมันดีนี่ฮะร้านจะได้เติบโตนะลิสโอ้โหทำเพื่อคุณนะเนี่ย
เออ บางทีก็รีวิวดีๆเขาก็ทำเองอะไรไม่ต้องไปบังคับเขา
ก็ไม่ได้บังคับกันแนะนำ
อืมแล้วก็อาหารที่เพจก็เอาให้ลูกค้ากินทั้งที่เขาไม่ชอบ
ไอ้นั่นมันกระจอก แม่กระจอกชิบหายเกิดมาไม่เคยเจอใครกระจอกขนาดนี้มาก่อนในชีวิตนี่มันเป็นหลูสัวลงเป็นความกระจอกให้ชัดร้านเธอเนี่ยแม่งแม่งโคกระจอกไอ้ฝรั่งบ้านั่น
เออกูจะเครียด เอ่อแล้วก็รับโทรศัพท์ในเวลางานด้วยนะอืม
ฮะ มีด้วยเหรออ๋อใช่เออโทนี่เหรออะไรนะโทนี่นะเราโหเพื่อนรักผมเองนะอยู่ต่างประเทศนานคิดถึงกันบ้างเป็นอะไรมิตรภาพนะต้องคุยนะสิ
เออกู แต่ละอย่าง ไม่ใช่ตอนทำงานต้องเลิกก่อนสิถึงจะคุยได้นะโรเจอร์เข้าใจไหมฮะ ผิดนะเนี่ย
โอเคโอเคงั้นเนี่ยพรุ่งนี้ผมมาทำงานได้ไหมที่เนี่ย นะ นะเงินดีชิบหายเลยชอบเอาละถ้าเกิดลือชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกฮาเกตให้มีกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ติดตามลุงได้นะจ๊ะแล้วก็เหมยๆด้วยนะมิชลินสตาร์อนาคตนะจ๊ะฮาเกตแม่งพากแทบตายไม่ได้เงินสักบาทนะรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะพากฟรีนะ
<laughs>